สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะมาดูเบื้องหลังของการจบโรมอแอนนะคะ
โอ้ย
กดผิด
โอ้ดอกละสี่ร้อยแล้ว
อาจารย์ ก็ได้อาจารย์พูดว่าผมบ่นอะไรไม่เป็นไรผมไม่พูดแค่นั่งเงียบ
โอเค อาจารย์ถ่าย
อะไรนะชื่อแบบอะไรอะ
อาจารย์ถ่ายนะ อาจารย์ถ่ายแล้วนะ
อะไรผมไม่ได้พูด
อาจารย์ถ่ายแล้วนะ
มันลดกี่หลอดอะ
สี่หลอด
โอ้โห
อาจารย์ถ่ายแล้วนะ คิดถึงบรรยากาศโรงเรียนจัง ไม่ได้กลับมาที่นี่เลย ตัวใส่โรงเรียนนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย อุ๊ยลืมไปว่ายน้ำไม่เป็น ดีนะที่ขึ้นมาได้
มันก็สมุดสตอรี่มีแค่ของครัว
คิดถึงบรรยากาศโรงเรียนนี้จังเลย ไม่ได้กลับมาที่นี่เลยนะเนี่ย ป่านนี้จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้วันยังกับดาเสร็จเลย ไม่จะลาออกไปแล้วมั้ง มาดิ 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 อุ๊ย นาย นายคือใครอ่ะ นายคง
ฉันคือนักเรียนอ่ะ
ไม่ใช่ท่านมืดกว่าหรอกใช่ไหม
อ๋อฉันไม่ใช่หรอก
บท
ฉันแค่เอ่อนักสืบคนหนึ่งนะ
บท บทที่กูเขียนมา
ใช่ช่วงนี้มันธาตุมืดมันเยอะนะก็เลยต้องตามดูแล
บทที่กูเขียนมาอยู่ไหนวะ
ตามดูคนสิ ใช่
อ๋อ คิดถึงบรรยากาศโรงเรียนจังเลย ไม่ได้กลับมาที่นี่เลยนะเนี่ย ไม่รู้ว่าเพื่อนเก่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะ
นี่รุ่นพี่ครับรุ่นพี่จะไปไหนเหรอครับ
อ่า นาย นายเป็นใคร นายคงไม่ใช่ท่านมืด
อ๋อผมก็แค่
หรอกใช่ไหม
นักเรียนใหม่นะครับ
แล้วนายคง ไม่ใช่ท่านมืดหรอกใช่ไหม
อืมเรื่องแบบนี้รุ่นพี่ก็ไม่ควรรู้มากครับ
อ๋อ
รุ่นพี่น่าจะรู้มากไปหน่อย
ฉัน ฉันไม่เคยมารู้สิ
อ๋อ
นายไปเอาไม้คทามาจากไหน นายไปเอาไม้คทามาจากไหน ไม่ได้คืนให้อาจารย์เหรอ
มันคาถาผมเหรอ อ๋อผมคืนไปแล้วนะแต่แค่มันเป็นของปลอมนะ
อ๋อ
เฮ้ย น่ะกลัวแหละ คือคัดเลยผมให้คัดเลยจานครับจานมีไหวเปล่าว่าจะมีไฟฟ้าติดตัวจาน
ไหนอ่ะ ไปหนึ่งนะ
ไปไปหมายถึงเราแอรี่แอร์ไลน์กันอยู่ ใช่ไหม เออ ใช่ เออเป็นแอรี่อะไรกันอยู่ ทำไมจานไม่ได้ ตีกันไม่ได้ด้วยซ้
ไม่ไม่ไม่ก็แบบตีปลอมไงตีปลอมอ่ะแล้วก็เคียแต่ก็ถามว่า รุ่นพี่กลัวน้ำใช่ไหมครับ เออ
ำกวนน้ำกูจะเรียกกูจะใช้คำว่ากวนน้ำหรือว่ายน้ำไม่เป็นดีวะ
<laughs>
พวกแบบชอบ
ว่ายน้ำว่ายว่ายน้ำว่ายน้ำ
น้ำชอบนะรุ่นพี่คง รุ่น รุ่นพี่คงไม่ถูกกับน้ำสินะครับ
ไม่เป็น ฮะ
แล้วไงต่อกูจะตีธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย
คิดถึงบรรยากาศโรงเรียนจัง ไม่ได้กลับมาที่นี่เลย บรรยากาศของโรงเรียนก็สวยเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย ทำไมไม่สวยอย่างนี้นะ นายเป็นใคร
อ้าวรุ่นพี่มาทำอะไรแถวนี้ล่ะครับ
ฉันแค่มาชมบรรยากาศโรงเรียนนะ
อ๋อ ว่าแต่รุ่นพี่นี่ไม่ถูกกับน้ำใช่ไหมครับเนี่ย
นายรู้ได้ยังไง ใครเป็นคนบอกนาย
มีคนคนหนึ่งบอกผมมานะ แต่แต่ผมก็ไม่ควรแต่รุ่นพี่ก็ไม่ควรรู้หรอกครับว่าผมเป็นใคร
ฉันอยากรู้ นายช่วยบอกฉันมาได้ไหม ว่าคนคนนั้นเขาเป็นใคร
แต่ว่าผมคงบอกผมคงบอกไม่ได้หรอกครับ
นั่นเหรอ แล้วนายคงไม่ใช่ธาตุมืดหรอกใช่ไหม
เพราะว่า ผมไม่รู้สินะครับ
นายไปเอาไม้คทามาจากไหน
บอกไม่ได้หรอกว่าผมเป็นทาสอะไร
ไม่ได้คืนให้อาจารย์เหรอ
ผมไม่ได้คืนให้อาจารย์หรอก
ลงน้ำไงวะ อ่าเดี๋ยวไปถ่ายถ่ายถ่ายตรงลงน้ำใหม่ไปหนึ่ง ไปหนึ่ง
อาจารย์อาจารย์แบบอาจารย์มาด้วย
กด กดไปกดไป กด
พวกกูก็อยู่มุมพอแล้วนะ
อยู่ เครียดอะมาอยู่ตรงนี้ มาอยู่ตรงนี้ ใช่ แล้วก็กด เฮ้ยมันติดต้นไม้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนจมน้ำเลยละกัน
เชียร์ไหมครับ